ปีให,หม่นี้ข้าพเจ้าใร่ขอให้ท่านทั้งหลายพยายามรักษาสุขภาพร่างกายให้สมบูรณ์แข็งแรงเพื่อให้สามารถประกอบกิจการงานอันเป็นสัมมาชีพได้เต็มกำลังทั้งพยายามระมัดระวังรักษาจิตใจของตนให้หนักแน่นเพื่อให้มีสติสมบูรณ์ มีปัญญาแจ่มใสสามารถคบคิดวินิจฉัยรเรื่องราวต่างๆได้ไม่ผิดพลาดผู้ใดมีภาระหน้าที่อันใดยอยู่ก็เร่งกระทำให้สำเร็จลุล่วงด้วยความรู้ความสามารถ ด้วยความจริงใจพร้อมใจและความเมตตาปรารถนาดีต่อกันผลการปฏิบัติของแต่ละคนแต่ละฝ่ายจะได้ประกอบและส่งเสริมกันขึ้นเป็นประโยชน์เป็นความมั่นคงวัฒนาของประเทศชาติขอให้ระลึกอยู่เสมอว่า ประโยชน์ส่วนรวมนั้นเป็นประโยชน์ที่แต่ละคนพึงยึดถือเป็นเป้าหมายหลักในการปฏิบัติตนปฏิบัติงานเพราะเป็นประโยชน์อันยั่งยืนแท้จริงซึ่งทุกคนมีส่วนได้รับทั่วถึงกันขออนุภาพแห่งคุณพระศิีธัตนัรัยไและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ชาวไทยเขารบบูชาจงอภิบาลรักษาท่านทุกคนให้มีความสุขปราศจากทุกปราศจากภัยทุกเมื่อทุกสถานบันดาลให้มีกำลังกายกำลังใจกำลังปัญญาและกำลังสามคัคคีอันกล้าแข็งพร้อมูุญที่จะประกอบกรณีกิจน้อยใหญ่ ให้บรรลุผลเลิดทุกๆด้านทั้งสามารถดำรงรักษาอาธิปไตยแต่ความเจริญร่มเย็นของบ้านเมืองให้สถิตเสถียรตลอดไปชั่วการนานขอทุกท่านจงประสบแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมปราถนาในสิ่งอันพึงประสงค์พร้อมทุกประการ